ขอเชิญนักแสดงทั้ง สิบสาม คนบนเวทีครั้งหนึ่งค่ะ
บอกเดียวภูมิใจในตัวเพื่อนๆทุกคนมากๆ ทุกคนทำออกมาได้แบบว่าดีมากๆดีกว่าที่คาดคิดเอาไว้อีกค่ะ
อยากฆ่ากูนะได้ไหม
ฆ่ากูดิ
สู้ดิวะ
กูไม่มีทางยอมตาย
เรามาทำให้พวกเราต้องฆ่ากันเอง
คิดจริงๆเหรอว่าเราจะรอดออกไปจากที่นี่ได้
โอ้โหสนุกมาก เอาจริงๆ ตื่นเต้นทุกฉาก
สนุกกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วก็ตื่นเต้นตั้งแต่ฉากแรกเลยนะครับ
เนื่องเนื่องจากเราดูแค่สอง อี พี เนาะเพราะฉะนั้นเรายังไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเรื่องมันจะไปจบตรงไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันทำให้เราน่าติดตามนะครับ
แบบว่าลุ้นไปด้วยเลยว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนฆ่ามีปมเรื่องราวเยอะมากแล้วก็เข้มข้นมาก
แค่เปิดเรื่องมาก็รู้สึกว่าอยากแบบอยากเดาต่อว่าใครเป็นคนฆ่าเลย
มีฉากให้แบบต้องคอยลุ้นตลอดเวลาเลยค่ะ
เหมือนหนังเนี่ยเป็นจิ๊กซอว์ให้เราอ่ะไปต่อไปตามเก็บเรื่อยๆเลยค่ะ
คือบางบางฉากมันน่ากลัวมากคือเราไม่กล้าดูไงเราพยายามปิดตาไว้แบบโอ้โห
กลัวครับ
สนุกตื่นเต้นดราม่าครบรส
ชอบทุกตัวละครเลยครับ เพราะว่าแต่ละตัวละครก็มี character ที่ไม่เหมือนกัน
จริงๆประทับใจแบบทุกทุกคนเลย สิบสาม คน
ชอบไลลา รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ดูลึกลับดี มีมันมีอะไรมากกว่านี้
ชอบน้องลิลลี่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยน้องเป็นรู้สึกว่าน้องแบบต้องเก็บอะไรมามากจริงๆ
ชอบซีนฆ่ากันมั้งคะรู้สึกว่ามันสะใจดี
แล้วผมก็เลยคิดว่าฉากการตายนี่มันน่าสนใจเพราะว่ามันมันต้องใช้ความ create ครับ
บอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะครับ แก้ปมนั้นแล้วไปติดอีกปมหนึ่งอะไรเงี้ย
จะต้องบอกว่าดูไปสอง อี พี ตอนนี้ยังมีคำถามว่าตกลงใครเป็นคนทำอยู่เลยค่ะ
คุณจะไม่ได้พักสายตาหรือพักสมองเลยเนี่ยคุณจะคิดไปทั้งเรื่องเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครเป็นต้นตอของเรื่อง
นี่เราก็ได้เห็นแบบมุมมองใหม่ของซีรีส์ไทยเหมือนกันนะเออแบบการที่ไปถ่ายอยู่เกาะมันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ยาก
ใช่คืออย่างหนึ่งที่ผมเห็นคือความทุ่มเทของทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานครับ
จริง
คือผมว่าบรรยากาศไม่ได้ถ่ายทำได้ง่ายๆเลย
เราเคยทำซีรีส์มาก่อน เรารู้ข้อจำกัดอะไรทุกสิ่งอย่างเนี่ยเราเห็นความตั้งใจมันทะลุเฟรมออกมาเลยฮะใช่ไหมครับคุณนนท์ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เสริมไหมฮะ
ใช่ครับอะไรนะ
มีอะไรอยากเสริมไหมฮะ
อ๋อไม่มีไม่มีเอาแล้ว
คือนักแสดงโดยเฉพาะนักแสดงวัยรุ่นเนี่ยดีกว่านักแสดงวัยรุ่นที่ผมเคยร่วมงานมาตั้งหลายคนนะใช่ไหมโทษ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 แซวแซวแซว
เด็กสมัยนี้นะแบบยุคนี้แบบแสดงภาพยนตร์แสดงละครแสดงซีรีส์เก่งจริงๆ เพราะฉะนั้นเลยบอกว่าอยากให้ทุกคนดู
แต่ละตอนเนี่ยมันทำให้เรา ชวนติดตาม
ชวนให้ลุ้นระทึกอยู่ตลอดเวลาเลย รู้สึกว่าดูแล้วอยากดูต่อ
แค่ดูสอง episode อะค่ะ ก็อินมาก ๆ แล้วค่ะ ตอนนี้ก็แบบน่าติดตามมาก ๆ ค่ะ
เป็นหนังที่ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดุเดือดมากครับ
ฝากไว้ด้วยฮะ Remember สิบห้า ใช่ไหม
ก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของวงการซีรีส์ไทยครับ ที่ดูเดือดเลือดสาดดราม่าจัดเต็มมากเลยครับ เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนดูกันเยอะๆนะครับ